สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนย์แคปิตอลนะครับผม คลิปนี้แซมมาแนะนำ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid หนึ่ง คันนะครับ บอกเลยว่าคันนี้สวยจัดๆนะครับ ไมล์น้อยมากครับ รถปี สองพันยี่สิบ นะครับ เลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ราคานะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นราคาแคมเปญโปรโมชั่นนะครับผม ราคานี้นะ เป็นราคาที่ลดปรับลดลงมาแล้วนะครับผม นี่นะ แล้วก็คันนี้เป็นหนึ่งในคันที่ทางพ่อค้ามาเลือกรถแล้วนะครับ เตรียมที่จะดำเนินการซื้อขายกันนะครับผม แต่ว่าใครเห็นคลิปวิดีโอชุดนี้ก็สามารถที่จะจองก่อนล็อกก่อนได้นะครับผม สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีเก็บงาน สอง ชิ้นเท่านั้นนะครับ สวยจริงๆนะ บอกเลยสวยจัดนะครับ ให้ดูก่อน ที่มีต้องเก็บงานนะครับ ก็คือมีในส่วนของกันชนหน้านะครับ ที่ครูดนะ นี่เห็นไหมนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของประตูด้านหน้าขวาฝั่งคนขับที่มันมีรอยยุบ นี่นี่นี่นะ รอยยุบนิดนึงนี่นะ สองชิ้นแค่นั้นนะครับ เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับ คันนี้นะ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะ สวยเลยนะ ฝากระโปรงสวยมากนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบทุกชิ้นนะครับ ดูครบครบเลยนะครับ ครบนี่ รูกลมๆ คมๆ สวยงาม ซิลเลอร์หรือยาแนวเห็นไหมตรงเลยนะครับ ตรงเลยนะครับ นี่สติกเกอร์ใสหรือว่าภาษาช่างเขาเรียกว่าสติกเกอร์ตาไก่นี่ก็มีไล่มาเนี่ยหัวน็อตเห็นไหมสวยนะ ซอกต่างๆสวยมากนะครับ เบ้าหัวโช้คอันนี้คือจากโรงงานนะครับ อันนี้คือจากโรงงานแบบนี้เนี่ยคานสีคานกับสีในส่วนห้องเครื่องเห็นไหมสีเดียวกันนะครับน็อตยึดคานหน้าไม่ขยับนะครับ อันนี้คือสตาร์ทรถอยู่นะครับ เงียบมากนะครับ นี่เนี่ยหัวน็อตสวยนะเนี่ยสีคานนะครับ แล้วก็ไล่มาหัวน็อตเดิมๆ ฝาเดิมๆของ โตโยต้านะครับ รูกลมๆ คมๆ สวยๆ หน้าเดิมๆ นะครับ สวยมาก อ่า นี่กทนี้นะครับเจ็ดสี่สามเจ็ดนะครับใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมโทรมาหาแซมได้นะศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองนะครับเดี๋ยวส่งไปให้นะ เนี่ยดูยางก่อน นี่ ยางปีสองพันยี่สิบสี่นะครับสวยนะไฮบริด มีเก็บงานตรงนี้นะครับ อืม ดูด้านในสวยงามมาก นะครับ ปีกเบาะ ตั้งตรงมีรอยยุบเล็กน้อยนิดเดียวเท่านั้นไม่ได้มีผลต่อการใช้งานเลย นะครับผมสวยพวงมาลัยลอกอีกแล้วนะครับลอกทุกคันเลยไฮบริดปียี่สิบไม่ว่าจะเป็นไฮบริดหรือว่าเป็นน้ำมัน ลอกทุกคันไม่แน่ใจเป็นเพราะอะไร เลขไมล์ เจ็ดหมื่นหกร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับผม ประวัติเข้าศูนย์ครั้งต่อไปนะที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อย นะครับ นี่ นี่นะ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อย นะครับ นี่ นี่ดูซอกประตูสวยงามมากนะครับสวยงามมากสติกเกอร์ต่างๆ ก่อนประตูไม่มีรอยไขของหัวน็อตเห็นไหมสติกเกอร์สวย สวยงามนะ อ่ะลองดึงในส่วนของดูโครงสร้างยาแนวเม็ดอาร์คต่างๆ ตรงๆสวยๆนะครับ อืม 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 อ่ะ นี่เป็น push start นะครับสีฟ้าๆเนาะหน้าจอก็มาตรฐานครับ บลูทูธ ซี ดี ยู เอส บี นะนี่ก็หัวเกียร์อันนี้ไม่ลอกนะครับแล้วก็จะมีโหมด เนี่ยมี อี วี โหมด ได้โหมดต่างๆนะครับตรงนี้ เบรกมือเป็นแบบเบรกมือไฟฟ้านะครับนี้ คันนี้ได้กุญแจหนึ่งชุดนะแจ้งก่อนเลยกุญแจรีโมทหนึ่งชุดนะครับ นี่ แล้วก็สำเนารถแซมหาสำเนารถไม่เจอแต่ว่าแซมดูจากกรมธรรม์เนี่ย คันนี้รถปีสองพันยี่สิบนะ เห็นไหมอ่ะอ่ะดู นี่ ปีสองศูนย์สองศูนย์นะครับเดี๋ยวแซมพาไปดู แผ่นเพจก็ได้มันก็จะระบุบอกอยู่แล้วล่ะ มีช่องเสียบกล้องบันทึกหน้าแล้วก็ ยู เอส บี Type A A Lightning นะครับนี่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะ ดู ด้านท้ายก็มาตรฐานครับมีแอร์สำหรับผู้โดยสาร ด้านท้ายนะครับมาตรฐานเลย ดึง อึ๊บมาดูโครงสร้างสวยงามนะครับ อึ๊บ ดึงดูตรงนี้อ่ามีรอยคีบ นะครับรอยคีบชัดเจนนะครับ ท้ายไม่ต้องเก็บงานเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงหรือว่ากันชนท้ายมาพร้อม กล้องกับเซ็นเซอร์หลัง สอง จุดนะครับ อ่ะไม่มีกล้องโทษทีครับ อันนี้กล้องคือเป็นกล้องบันทึกอุบัติเหตุเป็นซัพพลายเออร์ติดตั้งนอกนะครับ ไม่ใช่ของศูนย์นะ นะครับ ฝากระโปรง ท้ายสวยๆ เนียนๆแบบนี้ อ่ะดูเห็นไหม sealer ยาแนวตรงแนวเลย เล็บจิกไปก็นุ่มๆเลย นี่เห็นไหมนี่ ดูฝาท้ายสวยเห็นไหม ฝาท้ายสวยๆนะครับ นี่ฝาท้ายเนียนๆเลยไล่มา ดูร่องน้ำไหลเห็นไหมตะเข็บคมรอยอาร์คมนี่ นะคมๆเลยนะครับ เห็นไหมไล่มาสวยงาม คานด้านใน สวยงามนะครับไม่เงานะครับ เหมือนเดิมครับหลุมล้ออะไหล่ สีต้องเป็นสีเงินเงินแบบนี้เท่านั้นนะครับต้องไม่มีการสาดสีเข้าไปนะครับต้องไม่ให้สีเดียวกับตัวรถแล้วก็ยาแนว สีครีมนมแบบนี้เท่านั้นนะครับนี่อันนี้คือเดิมๆโรงงานนะครับ นี่เนี่ยล้ออะไหล่สวยอยู่เลยเห็นไหมมีเส้นเขียวๆด้วยไม่เคยแตะพื้นเลยล้ออะไหล่นะครับ อืมดู ดูรอยคีบของหุ่นยนต์ดีกว่า อ่าเห็นไหมนี่รอยคีบของหุ่นยนต์นะ เห็นไหมนี่ นี่นะครับ อึ๊บมาดู สวยงามนะครับ มามาดูเพจนิดนึงเพจมันก็จะระบุอยู่แล้วล่ะว่าปีอะไรนะ เห็นไหมปี สองพันยี่สิบ นะครับ นี่ September ปลายปี สองพันยี่สิบ นะครับ ซอกประตูงาม งามกรประตูงามนะครับ อ่ะ อึ๊บอ่าอันนี้ก็สวยเห็นไหม สวยงาม เดิมทั้งคันครับคันนี้บอกเลยว่ารถ เกรด A ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับโครงสร้างเดิมๆนะเบาะฝั่งคนนั่งสวยงามอยู่ แอร์แบ็กสองลูกนะครับแอร์แบ็กสองลูกนะ โอเคนะครับใครหาอัลติส หนึ่งจุดแปด ไฮบริดอยู่นะมีแนะนำเลยคันนี้นะครับ เป็นหนึ่งในที่ พ่อค้าหรือเต็นท์มาเลือกแล้วนะครับเตรียมตัวที่จะ ซื้อนะครับน่าจะมีเวลาให้แซมขายไม่เกินสุดสัปดาห์นี้ไม่เกินวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นี้แหละ นะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะสำหรับคันนี้นะ ไม่เจ็ดหมื่นปี สองพันยี่สิบ หนึ่งจุดแปด ไฮบริด ใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมโทรมา ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง ไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ